มันถึงเจอแล้วเจออีกต่อไปนี้คุณลองหยุดกลัวสิคะ คุณลองหยุดกลัวกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นทิ้งมันไว้ตรงนั้นกลบฝังหลุมฝังตายไว้ตรงนั้นไม่ต้องเอามันมา วันนี้คุณก็เริ่มใหม่ด้วยการคิดใหม่เชื่อใหม่พูดใหม่ รับรองค่ะถ้าคุณทำแบบนี้โดยไม่เอาอดีตเข้ามาร่วมเนี่ยคุณจะไม่มีความกลัวแล้วคุณจะสำเร็จง่าย แต่ถ้าคุณยังกลัวมากเลยค่ะเคยผิดหวังเรื่องความรักถามว่าทำไมรันพูดได้แบบเต็มปากเพราะรันเคยเป็นมาก่อน รันเคยคิดว่าตัวเองอาภัพรักมาก่อนและไม่เคยสมหวังเรื่องความรักมาก่อนรันเพิ่งเจอรักแท้ตอนอายุสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหกค่ะ สี่ห้าสี่หกนี่คือ นอกนั้นเป็นสิบครั้งไม่รู้กี่ครั้งที่ผ่านมาในชีวิตอะล้มเหลวทั้งนั้น เพราะรันเป็นแบบคุณลินคุณซินด้านี่ค่ะว่าพอเจอแล้ว มันเจอซ้ำๆแล้วมันก็เลยเกิดเป็น mindset ค่ะเกิดเป็น mindset คือหรือความเชื่อว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้อีกแล้วเกิดเป็นความเชื่ออีกว่าร้ายไปกว่านั้นคือฉันคนอาภัพรัก อืม แถม ไป สร้างความเชื่อให้มากขึ้นโดยการไปดูหมอดูว่า หมอดูก็บอกอีกเธอเป็นคนอาภัพรักความเชื่อมันก็เพิ่มเข้าไปอีกทำให้เรา เกิดความกลัว แล้วทุกครั้งที่มีที่มีการเริ่มต้นใหม่ คุณจะเอาความกลัวนี้มาด้วยแล้วคุณจะไม่มีทางคุณเจออีกคุณก็ผิดหวังอีกถ้าคุณยังไม่ทิ้งความกลัวบอกเลยนะคะ คุณจะเจออีกคุณผิดหวังอีก ต่อไปนี้ถ้า เมื่อไหร่ที่ใครเทคุณเมื่อไหร่ที่คุณจบความสัมพันธ์กับใครนะคะ สิ่งที่คุณควรทำคืออะไร ขอบคุณ ขอบคุณที่เขาทิ้งเราไป เพราะทุกๆการเริ่มต้นใหม่นั่นคือโอกาสใหม่ของคุณที่จะเลือกผู้ชายที่ดีที่ใช่เข้ามาในชีวิตแล้ว นั่นคือโอกาสทองเลยค่ะ ที่เขาทิ้งคุณไปเขาเทคุณไปจำไว้เลยนั่นคือโอกาสทองที่คุณจะได้มีโอกาสหัวใจคุณว่าง มีพื้นที่ว่างในใจเพื่อจะได้ รับใครคนไหนคนใหม่เข้ามา การเริ่มต้นนะคะทุกการเริ่มต้นคือโอกาสทองของคุณจำไว้มันอยู่ที่คุณจะเลือกหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดแบบนั้นคิดแต่ว่าการโดนเทหรือการจบความสัมพันธ์กับใครอกหักผิดหวังมันเป็นอะไรที่ แย่ที่สุดในชีวิต เราถึงบอกว่า ให้มองทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณ ให้มองหาสิ่งดีให้เจอ มองหาสิ่งดีให้เจอค่ะด้วยการคิดใหม่ว่า นี่แหละการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสที่ดีของเราคือโอกาสทองของเราที่ฉันจะได้ เลือกผู้ชายคนใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วฉัน ก็จะเลือกให้มันดีที่สุด ทิ้งความกลัวให้หมดค่ะ อย่าเอามาเด็ดขาดความกลัวนะคะจะบอกให้เลยความกลัวมันไม่มีตัวตนคุณนั่นแหละสร้างขึ้นมาเอง อย่าสร้างความกลัวขึ้นมาค่ะไม่มีค่ะ ที่รันกล้าพูดนะคะรันเป็นมาแล้วทั้งนั้นค่ะเป็นมาแล้ว แล้วตอนนี้รันมาเปลี่ยนใหม่นะคะไม่คิดแบบเดิมแล้วไม่กลัวแล้ว ไม่เชื่อแบบเดิมแล้วค่ะจะหกหักผิดหวังล้มลุกคลุกคลานมากี่คนก็ช่างไม่สนใจวันนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ แล้วฉันจะเจอรักที่ดี เชื่อค่ะ ถ้ายังไม่มีความเชื่อคุณก็ยังมีไม่ได้เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อคุณจะเกิดการลงมือทำอะไรบางอย่างที่จะสนับสนุนความเชื่อของคุณให้เป็นจริง